จะช่วยได้
คุณชายมู่หยงพวกเราพี่น้อง36ถ้ำ72เกาะ ต้องทนพิษมานับหลายสิบปีเหมือนตายทั้งเป็นครั้งนี้ทุกคนก็ทุ่มเทชีวิตเป้าหมายก็คือให้หลุดพ้นจากแม่เฒ่าเทียนซานถ้าคุณชายมู่หยงยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือบุญคุณในครั้งนี้จะไม่ขอลืมเลือนเลย
บุญคุณครั้งนี้ไม่ลืมตลอดไป
ทุกท่าน คำขอร้องของพวกท่านข้าน้อยไม่กล้ารับ เห็นคนลำบากชักดาบช่วยเหลือมันเป็นคุณธรรมและกฎเกณฑ์ของชาวยุทธอยู่แล้ว ข้าน้อยเห็นว่าทุกท่านเป็นวีรบุรุษที่มีวรยุทธ์สูงส่งมีคุณธรรม ข้าน้อยเลื่อมใสด้วยใจจริง และได้คบหาทุกท่านเป็นสหายตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อเป็นสหายกันจึงต้องมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านดังนั้นข้ามู่หยงฟู่จึงต้องขอสนองต่อผู้อาวุโสทุกท่าน
ขอบคุณคุณชายมู่หยง
ดีมากดีมาก
แหมดี
<laughs> อามิตรพุทธช่างวิเศษจริงๆ ทุกคนสามารถเปลี่ยนศัตรูเป็นเพื่อนอาตมาดีใจจนบอกไม่ถูกเลยล่ะ
ข้าน้อยไม่รู้จักแม่เฒ่าเทียนซานแม้แต่น้อย จึงอยากขอให้ทุกท่านเล่าให้ฟัง
มีบางอย่างที่คุณชายมู่หยงยังไม่รู้พวกเราคนของ36ถ้ำ72เกาะต่างเป็นเมืองขึ้นของแม่เฒ่าเทียนซานอยู่ใต้อานัตของนางทุกปีต้องเข้าวังหลินจิ้วเพื่อทำความเคารพนาง
คนมากมายขนาดนี้ทำไมต้องยอมสยบกับแม่เฒ่าเพียงคนเดียว
ใช่แล้วทำไมถึงมีเรื่องไม่ยุติธรรมอย่างนี้ทำไมต้องเชื่อฟังคำนางทุกอย่าง
ใช่สิเป็นเพราะอะไรกันน่ะ เฮ้ย มีบางอย่างที่คุณชายต้วนไม่รู้แม่เฒ่าเทียนซานใช้ยันเป็นตายกับพวกเราทุกคน ถ้าหากเราไม่เชื่อฟังคำของนางก็จะเอายาแก้ไม่ได้เวลาที่พิษกำเริบเหมือนตายทั้งเป็นอาจทนไม่ได้จนตายอ๋อข้านึกขึ้นมาได้แล้วประมุขสุคมของพรรคเสินอีเป็นเพราะทำงานผิดพลาดเอายาแก้ไม่ได้จึงได้โดดหน้าผาฆ่าตัวตายถูกต้อง เขารู้ตัวว่าตัวเองเอายาแก้ไม่ได้จึงยอมฆ่าตัวตายและไม่ยอมให้พิษกำเริบต้องตายอย่างทรมาน
โอ้ยอามิตรพุทธ ยันเป็นตายนี้มันเป็นพิษที่เหี้ยมโหดมาก โอ้จริงสิ เราตกลงว่าแม่เฒ่าเทียนซานน่ะเป็นคนหรือว่ามารกันแน่เนี่ย
ข้าจะไม่ปิดบังพวกท่านทุกครั้งที่เราขึ้นยอดดอยพลิ้วไหวทุกคนต้องผูกผ้าปิดตา แม่เฒ่าเทียนซานหน้าตาเป็นยังไงพวกเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้
แม่เฒ่าเทียนซานทำไมถึงไม่กล้าเจอผู้คน
ข้อนี้เราไม่อาจคาด